สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Data-Latte Podcast รายการที่ให้ความรู้เรื่อง AI สำหรับผู้ประกอบการไทยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนกังวล นั่นคือธุรกิจอะไรที่จะอยู่รอดในยุค AI ก่อนอื่นเลย ให้เราทำลายความเข้าใจผิดที่หลายคนมีกันก่อนนะคะ หลายคนคิดว่า AI จะมาแย่งงานเรา ธุรกิจแบบเดิมๆ คงอยู่ไม่ได้แล้ว หรือต้องเปลี่ยนธุรกิจใหม่หมดเลย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ AI ไม่ได้เป็น monster ที่มากินธุรกิจทุกอย่าง มันเป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเรารู้จักใช้อย่างถูกต้อง เหมือนกับเมื่อสมาร์ทโฟนเข้ามา คนที่ปรับตัวได้ก็เติบโต คนที่ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะตกขบวนไปจริง ๆ นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าธุรกิจแบบไหนที่จะไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังเติบโตได้อีกด้วย ประเภทแรก ธุรกิจที่เน้น Human Touch AI เก่งมาก แต่มันยังทำไม่ได้อย่างหนึ่ง คือการสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์แบบคนกับคน ธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มนี้ เช่น บริการให้คำปรึกษา สปา คาเฟ่ที่มีบรรยากาศดี หรือแม้แต่ร้านอาหารที่เน้นความเป็นกันเอง ประเภทที่ สอง ธุรกิจที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางสูง งานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจเชิงซับซ้อน AI ยังทำแทนไม่ได้อย่างสมบูรณ์ เช่น การออกแบบสถาปัตยกรรม งานหัตถกรรมประณีต หรือแม้แต่การดูแลรักษาโรคที่ซับซ้อน ประเภทที่ สาม ธุรกิจ Local และ Niche นี่คือจุดแข็งของ SME ไทยเลยค่ะ ความรู้เฉพาะท้องถิ่น การเข้าใจลูกค้าเฉพาะกลุ่ม นี่คือสิ่งที่ AI ยากจะทดแทนได้ เช่น ร้านอาหารท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ บริการท่องเที่ยวเฉพาะพื้นที่ หรือสินค้าหัตถกรรมพื้นเมือง แล้วธุรกิจไหนบ้างที่ต้องวิ่งหนี หรือปรับตัวเร็วๆนี้ ธุรกิจที่เสี่ยงสูงได้แก่ งานประมวลผลข้อมูลพื้นฐาน งานแปลภาษาทั่วไป หรือการขายแบบไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ธุรกิจเหล่านี้ยังอยู่ได้ถ้ารู้จักปรับตัว เหมือนกับร้านหนังสือ เมื่อ Amazon เข้ามา หลายร้านต้องปิดตัว แต่ร้านที่ปรับเป็น Community Space มีการจัดกิจกรรม มีคาเฟ่ในร้าน กลับเติบโตได้ดีกว่าเดิมเสียอีก ก่อนจบรายการขอสรุปสั้นๆนะคะ ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่จะตายเพราะ AI แต่ทุกธุรกิจต้องปรับตัว ธุรกิจที่อยู่รอดและเติบโต คือธุรกิจที่รู้จักใช้ AI เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ศัตรู เน้นพัฒนาจุดแข็งที่ AI ทำไม่ได้ และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าต้องทิ้งธุรกิจเดิม แต่หมายถึงการทำธุรกิจเดิมให้ดีขึ้นด้วย AI สำหรับใครที่อยากเรียนรู้การใช้ AI ในธุรกิจแบบเจาะลึกเฉพาะทาง เรามีคอร์สและคำปรึกษาเฉพาะธุรกิจ ที่จะช่วยให้คุณวางแผนการใช้ AI ได้อย่างเหมาะสม ติดตามเราได้ที่ Data-Latte หรือฟังรายการนี้ย้อนหลังในแพลตฟอร์มโปรดของคุณ ขอบคุณที่ฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ